อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งจังหวัดชลบุรีถือเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ การท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม เป็นการท่องเที่ยวแนวใหม่ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการท่องเที่ยวกับงานศิลป์ที่ทรงคุณค่าอย่างลงตัว ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวตามนโยบายด้านที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี อันจะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น การท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืน กระจายรายได้สู่ชุมชน สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคง งานดนตรีกวีศิลป์เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมให้จังหวัดชลบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลายและแปลกใหม่ รวมถึงเปิดโอกาสและส่งเสริมให้เยาวชนได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถทั้งดนตรี งานศิลปกรรม และวรรณกรรม ผ่านกิจกรรมการประกวดผลงานด้านต่างๆ ที่กำหนดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ วาดภาพ ดนตรี หรืองานเขียนวรรณกรรมเรื่องสั้นต่างๆ ที่ผสมผสานแนวคิดเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยว และความเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีเข้าด้วยกัน
ค่ะปีนี้กิจกรรมดนตรีกวีศิลป์ครั้งที่ 3 ของปี 2565 ในครั้งนี้นะคะ ก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ผ่านงานดนตรีกวีศิลป์ครั้งนี้ก็เป็น เพื่อจะนำเสนอแล้วก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีผ่านกิจกรรมการประกวดดนตรีก็ดีนะคะ กิจกรรมการประกวดภาพถ่าย การวาดภาพนะคะ การเขียนเรียงความนะคะ ก็มีการจัดประกวดขึ้นมาในหัวข้อที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว การส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีเรานะคะ
ครับก็งานวันนี้นะครับก็คืองานดนตรีกวีศิลป์ครั้งที่3นะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราได้ ริเริ่มงานดนตรีกวีศิลป์ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราเห็นว่างานเรียกว่างานทางด้านศิลปะนะครับมันก็มีทั้งหลากหลายแขนงนะครับทั้งดนตรีนะครับทั้งงานกวีก็คืองานเรียกว่างานเขียนนะครับแล้วก็งานศิลป์นะครับก็คืองานศิลปะภาพวาดอะไรต่างๆนะครับซึ่งมีหลายรูปแบบนะครับฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของ เรียกว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ให้ความสำคัญนะครับกับในศิลปะในแขนงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยทั้ง3ส่วนนะครับทั้งเรื่องของดนตรีซึ่งเราให้ความสำคัญกับ งานดนตรีก็คือให้ เด็กและเยาวชนรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะซึ่งมีความรักในเสียงเพลงนะครับได้มีโอกาสได้แสดงออกนะครับแล้วก็มีการประกวดดนตรีนะครับให้กับ พี่น้องในจังหวัดชลบุรีนะครับเพราะว่าดนตรีเนี่ยก็สามารถที่นอกจาก จะเป็นการสร้างในส่วนของความบันเทิงแล้วเนี่ยนะครับยังเป็นการที่จะสร้างรายได้ให้กับทางบรรดาศิลปินด้วย เด็กๆหลายๆคนนะครับ มีความรักในเสียงเพลงเขาก็อยากเติบโตนะครับเป็นมีอาชีพทางด้านดนตรีได้นะครับ ก็คิดว่างานนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมให้เกิดขึ้นในชลบุรีด้วยนะครับ แล้วก็งานกวีนะครับ งานกวีคืองานเขียนงานประพันธ์ต่างๆนะครับชลบุรีของเราเนี่ยเรามีนักประพันธ์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับเราก็คิดว่าถ้าหากเรามีการส่งเสริมงานทางด้านวรรณกรรมงานประพันธ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยรักการเขียนรักการอ่านได้อีกด้วย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของศิลปะ นะครับ ก็อันนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่า ศิลปินในชลบุรีของเราเนี่ยที่มีความสามารถมากมายนะครับ ก็เป็นศิลปินที่ เรียกว่าสร้างสรรค์งานนะครับศิลป์ออกมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย มาเที่ยวชลบุรีมาเที่ยวพัทยานะครับเขาก็จะมาซื้อ งานศิลป์เหล่านี้นะครับกลับบ้านเขาด้วยนะครับดังนั้นการส่งเสริมให้มีงานศิลปะตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับบรรดาศิลปินทั้งหลาย แล้วก็ส่งเสริมให้ เยาวชนทั้งหลายเนี่ยให้มีความรักในงานทางด้านศิลปะตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ดนตรีกวีศิลป์ก็เป็นงานที่อบจ.ได้มีความคิด ขึ้นมานะครับแล้วก็คิดว่าเราก็จะมีการส่งเสริมงานดนตรีกวีศิลป์นี้ให้เป็นงานประจำของจังหวัดชลบุรี เป็นการส่งเสริมนะครับ แล้วก็ต่อยอดให้เป็นงานท่องเที่ยวที่สำคัญของชลบุรีอีกด้วยในอนาคตครับ
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้เนรมิตลานอเนกประสงค์แหลมแท่นบางแสน เป็นแหล่งการแสดงผลงานศิลป์ เช่น ผลงานการประกวดภาพถ่าย งานวรรณกรรม ภาพวาด และกิจกรรมการแข่งขันวงดนตรี รอบชิงชนะเลิศ ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง ที่มาสร้างสีสัน โดยสามารถติดตามกิจกรรม และผลงานการประกวดได้ที่ Facebook Page ดนตรีกวีศิลป์ชลบุรี
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ